สวัสดีครับก็วันนี้อยู่กับผมนะครับบอลแล้ววันนี้ผมก็มีเพื่อนของผมมาด้วย
สวัสดีครับ
ชื่อว่าโลก
เอิร์ธครับ
แล้วเอิร์ธแปลว่า
โลกครับ
ไหนๆวันนี้เอิร์ธมาหาแล้วอยากจะชวนเอิร์ธกินบะหมี่เผ็ดจริงตั้งใจจะทำคลิปกินบะหมี่เผ็ดอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสไหนๆวันนี้เอิร์ธพาโอกาสมาก็เลยจะชวนโอกาสมากินเอิร์ธ
อ่ะ อืม สวัสดีครับโอกาส พบกับโอกาสด้านนู้นนะครับ
ตอนนี้ซื้อมาเนี่ยซื้อแบบธรรมดามาซองหนึ่งก็เผ็ดแบบ
โอ้มีแบบ เผ็ดคูณสอง
คูณสองแบบ spice โอเคก็อย่างที่บอกเราจะไม่กินอะไรที่มันกระจอกเราจะ
โอ้ยแล้ว
กินอันที่เผ็ด
แล้วมันก็เป็นผงไหมล่ะ
เป็นผงอะไรมันเป็นเส้นมาเดี๋ยวเราจะมาทำบะหมี่เผ็ดเดี๋ยวเรา
ใช่ เราจะมา ต้มน้ำก่อนอันดับแรก
กระทะรั่วว่ะเอิร์ธ
เออ ก็ถือให้ตรงสิเพื่อนเอ้ย
อ๋อ
เอาน้ำออกหน่อยนึง เยอะไป เยอะไป ไม่ มึงอ่ะเล่นเยอะไป
อ๋อ เอาผ้ามาเช็ดตูดหน่อยตูดกระทะ
ตูดเปียก ตูดเปียก
เออ
ไม่เคยกิน ไม่เคยลองกินเส้นเปล่าๆอ่ะ อืม ตอนกินเข้าไปนะครับ
อ่า
มีความเค็ม มีความเข้มข้นของรสชาติมันอร่อย พอกลืนเข้าไปเนี่ย จะเริ่มรู้แล้วว่ามันไหลลงตรงไหนบ้าง ตรงนี้มันค่อยๆไหลลงมา แล้วมันจะอยู่ช่วงนี้ ร้อน ร้อนช่วงนี้
ร้อน
ร้อนมาก
ร้อนมาก
ถือว่าเป็นการทดสอบที่ดี
ใช่ ต้มเส้น
อ่า
แต่รอน้ำเดือดก่อน
โอเค
น้ำเดือดต้องทำยังไงครับ
ไอ้ไม่ดี โอเคใส่เลยแล้วกัน
อ่ะ ไม่ใช่น้ำมัน โอ้ นี่นี่นี่ เอาแต่งจาน แต่งจาน นี
เนี่ยอะไรโอ้โหอันอันนี้คือเผ็ดไม่พอ
่ พริกเม็ดใหญ่เนี่ย จำไว้เลยนะบอล มันไม่เผ็ด มันเอาไว้แต่งจาน
แต่งจาน
เออ
ไม่เผ็ดเอิร์ธ เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด พริกอย่างนี้นะครับ ไม่เผ็ด โอ้โห เผ็ดแล้ว มันจะไม่เผ็ดทีเดียว มันจะเริ่มมา
เส้นสุกแล้วเส้นสุกแล้ว
รู้ได้ไงว่าสุกแล้ว
เพราะว่านี่มันวันอาทิตย์แหละ
อืม อ่า
รู้ไหมนี่คืออะไร
ผักโรยหน้า
ที่โรยหน้า
ที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา
บอลเอิร์ธว่าเราใช้ผิดวิธีว่ะ
พอแล้วมั้งพริกอะ
มันแต่งจานบอล อย่าโวยวาย โตแล้ว โตแล้วต้องกินเผ็ดให้ได้ เฮ้ยบอล
ฮะ
เหลือป่ะ
เหลืออะไร
ก็ใส่เข้าไป
คูณสามแล้วล่ะ
คูณสาม คูณสาม มามามาเดี๋ยวกินก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวกินก่อน
อ่ะอ่ะเออกินก่อนนะ
ทำอะไรอ่ะ
จะได้พอดีคำไงไม่ต้องไอ้นี่
โอเค อื้อหือ เลอะ เลอะเต็มปาก
เป็นไงรสชาติบรรยาย
อือหือ เออว่าบอลต้องลองอ่ะ อ่ะมันยาวใช่ไหมอ่ะกูตัดให้อ่ะ เราโตแล้วบอลนี่ก็พริกแต่งจานใช่ไหมสีแดงนี่ก็แดงหลอก ใช่ไหม ไม่ได้เผ็ดอะไรเลย
อ๋อ อ๋อ
เป็นไรอ่ะ นี่นี่นี่ดูโหดูความฉ่ำของมัน น่ากินนะกินกินอ้ามอ้ามอ้ามนี่ป้อนปูนปูนรถไฟปูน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 
เลยเลยสถานีไปเลย ไปนู่นเลย เป็นไง
โอ้ยก็เป็นคนแสดงอารมณ์ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่รู้สึกโมโหอยากรู้ไหมว่าโมโหยังไง
เออ
อ่ะเชิญรับประทานอ่ะอ่ะ
โมโหไง
โมโหมึงเนี่ย
โอ้มึงแม่งแดกยังไงเนี่ยมันหกหมดแล้วเนี่ย มันหก
อืม
มันหก
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
มันหกเอิร์ธ
เออมันหก
เหลือแค่อีกนิดเดียวเองฮะเสียดายเนี่ยโอ้โหเนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเอา
เหมือนเหมือนมึงกูรู้สึกเหมือนมึงต่อยหน้ากูอยู่ตอนเนี้ยเพราะรู้สึกเหมือนเลือดกบปาก ไม่รู้ว่าเจ็บ หรือเผ็ดหรือเปื้อนหรืออะไร รู้สึกเหมือนเลือดกบปากบอล โอ้ยพริกเข้าตาโอ้ชิต โอ้ยเข้าตาแล้วตายแล้ว นี่เช็ดไม่ออกด้วย
อ่า
ทำไมกูต้องเอาฟองน้ำมาล้างหน้าเนี่ย กูแสบตา บอลบอลกูแสบตา บอล
เป็นไรเอิร์ธ
โอ้โหโอ้ ตายห่า
เป็นไร
ตายแล้วบอลบอล
อ๋อ